ถามว่าจะกินอะไร
ครับ 19 ธันวาคม 63 นะครับ วันนี้ได้มา ดูงานที่ไหนนะครับพี่
ที่ บ้านนนเจริญ
บ้านโนนเจริญทับทัน
ทับทัน ใช่ครับทับทัน
อำเภอสังขะนะ
อำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ของแก่ก็ทำมาได้ระดับหนึ่งทำมาได้กี่ปีแล้วครับตอนนี้
ประมาณ3 ปี
3 ปี
ใช่ครับ
โอเคครับ3 ปีดูต้นพยุง
อยากได้น้ำไม่มีน้ำ
ขา
ขาดน้ำ
ดเกษตรนะครับถ้าขาดน้ำก็จบชีวิตแล้วครับ
ขาดน้ำ ใช่ครับ มีแต่ต้นไม้
ครับผมมีแต่ต้นไม้ดูนะครับอันนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้ต้นสำโรง
ต้นสำโรงครับก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะตอนนี้
ใช่ครับ ครับ
ใช้ยางทาแผลทาอะไรได้นะตอนนี้นะ
อืมใช่ แล้วก็
เป็นต้นสำโรง
ไอ้เม็ดมันอะทำเป็นน้ำมันได้สกัดน้ำมัน
สกัดน้ำมัน
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็เริ่มแล้วครับแต่ว่าย
อืมั
งติดอยู่ที่น้ำครับ
ใช่เรื่องระบบน้ำ
ตรงนี้ ระบบน้ำครับ
นี่พยูนนี่ก็3 ปี
3 ปี
ครับ
ไม่งามกันเนาะไม่ อันนี้เป็นที่
ครับอีกเจ้าหนึ่งก็อนาคตผมก็กลัวเหมือนกันว่าจะ
อีกเจ้าหนึ่งเป็น
ถ้ามีปัญหาก็ค่อยเอาโละออก
อ๋อเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ครับพี่น้องก็ไม่ค่อยดี <laughs> อย่าไปไว้ใจ
<laughs> ครับก็ธรรมดา
<laughs> ใช่ครับ
ดูครับของแกทำ ก็เนื้อที่อยู่ประมาณ5 ไร่ครับ5 ไร่ 6 ไร่เนี่ยนะ แต่ก็พยายามให้มีรูปแบบอยู่แต่ ยังติดอยู่ที่ว่า คุณพ่อเป็นคนแก่เนาะ
ครับผม
แล้วแกก็ไม่ค่อยยอมให้ขุดสระ
อืม
คือขุดสระแล้วกลัวเสียที่ครับตอนนี้
เสียที่
เพราะว่าขุดหลายเจ้าแล้วก็ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยครับ
อืม
เพราะว่าขุด ถ้าคนไม่เข้าใจขุดก็จะขุดยังไม่ถึงตาน้ำ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ได้ผล
อืม
คือหน้าแล้งก็จะแห้งไปพร้อมกัน
ใช่ครับใช่
<laughs> แล้วก็พอสรุปไปแล้ว
ไม่มีน้ำ
ใช่ก็คือขุดแบบ เรียกว่าขุดแล้วมันเสียที่อ่ะคนแก่ก็เลยว่าอย่าขุดเลยมันเสียที่
<laughs> อืมใช่ครับ ครับใช่
เนี่ยที่ บทสรุปก็คือ ทำแล้วมันเสียที่เนาะ
เสียที่
ขุดสระแล้วเสียที่
ใช่จะกินอะไร
ขุดแล้วจะกินอะไร
เออ
ของแกก็พยายามทำอยู่นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาดูเนื้อที่ว่าจะเจาะธนาคารระบบเปิดอยู่นะ ไม่รู้จะได้คิวเมื่อไหร่หรือว่าจะตกลงกันได้จะจบกันได้ไหม
ครับ
<laughs>
ก็อยากให้ได้คิวเร็วๆ
เดี๋ยวค่อยประเมินดูที ครับผม พยุงครับโอ้งามงามเลยครับพยุง3 ปีครับ นี่ครับ คูณชลุดเลยครับแต่ว่าก็ได้มาแค่ไม่กี่ต้นเองที่ปลูกหลายต้นอยู่แต่ว่า นี่ครับคูณ
ให้เทวดาดู
เทวดาดูแลแทน เกือบเท่าโคก 1.25 ลิตรนะครับ ต้นนี้ก็ถ้าบอนไปขายก็ น่าจะได้อยู่1,000 กว่าบาทได้อยู่ต้น3 ปี1,000 กว่าบาทถ้าคนปลูก1,000 ต้นแล้วครับ
ครับใช่
3 ปีเท่าไหร่ครับ
อืม
คูณดูล้านกว่าบาทนะ <laughs>
ร้าน ใช่พี่ตระกูลเลขสวยมากเลย
ถ้าคน
อืมถ้าเข้าใจก็
คูณไปปุ๊บแป๊บเดียว3 ปีเอ้ามีเงินเป็นล้านนะ
อืมใช่
ถ้าถามว่านาที่ดอนเนี่ยพี่ทำกี่ปีถึงจะได้ล้านหนึ่ง
โอ้อย่าบัง
<laughs>
มีแต่หนี้กับหนี้ ได้หนี้
เพราะว่าที่มันไม่เหมาะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำครับ
ครับ ใช่ครับมันไม่เหมาะ
ครับผม
ได้ได้
แล้วก็นาข้างๆก็ส่วนมากจะเป็นที่ดอนแล้วก็น้ำมีคลองไหมครับฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไม่มี เขาเพิ่งตัดถนนมาใหม่พี่
อ๋อเป็นถนนใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับเพิ่งตัดถนนใหม่
อืม
ออกสังขะได้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับออกสังขะได้ออกบ้านตรงแบกจานอ่ะ
ครับ ดูนะครับทำ3 ปี ก็เห็นต้นไม้อยู่นะครับแต่ว่า <laughs>
อืม ยังไม่มีนะ
ยังขาดน้ำ คือว่าสรุปไปแล้วก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังน้อยนะครับ แต่อาศัยว่าธรรมชาติเป็นหลักก็จะช้านิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ดูว่าต้นมะพร้าวครับ มะพร้าวปลูกนานหรือยังครับต้นนี้
ก็ประมาณสัก2 ปีครับพี่
อ๋อ ต้องไปดูไปเที่ยวสวนผมแล้วแบบนี้ต้องไปดูตัวอย่างที่นั่นว่าก็ปลูกกันยังไง
ครับ
ปีเดียวทำไมมันปลูกมันโตเร็ว
อืม เหมือนปลูกให้เทวดาดูอ่ะ
ครับเนี่ยต้นเนี้ย
ครับ
น่าปลูกครับต้นนี้
ไม้แดงอ่ะ
ครับผมเขาทนแรง
ครับ
ทนแล้วก็ ชลูด
อืม
ไม้สักนี่ถ้าไม่ถูกที่นะครับมัน
ถูกต้องพี่ ไม่ต้องลงเลยเนี่ย
ใช่ปลูกทีๆเลย
อืม
ต้นแดงประมาณเมตรหนึ่ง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 
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเองตอนเขาโตนะ
ครับผม
บางทีต้นเล็กเราก็อาจจะไปแต่งเอาตอนที่มัน
อืม
ว่าต้นไหนสมบูรณ์ปล่อย
ครับ
ต้นไหนมันสมบูรณ์ก็
อืมเอา
ตั
ครับ
ดทิ้ง
อืม
หรือไม่เขาก็จะงามกันเองเลย
อืม ครับ
สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ตายเลยต้นเล็กๆครับ
<laughs> ใช่ใช่
เราจะไปปลูกว่า2 คูณ
อืม
2 3 คูณ 3มันจะโตแบบนั้นงี้นะ
ครับอืม
มัน พอผลสุดท้ายแล้วเกิดว่ามันไม่โตทีนี้มันจะห่างกันเลย
อืม ครับผมใช่
ไอเราจะปลูกแซมอีกก็ยากอีกนะ
<laughs> อยากเนี่ย
มันโตไม่เท่ากัน
ครับ
ทีไว้ก่อน แล้วค่อยปรับเอาทีหลัง
ครับ
ดูนะครับ แรงๆเลยครับแบบนี้
แรงมาก
ที่ดอนด้วยที่สูง ตรงนี้ฝน 2-3 ครั้งแล้วน้ำยังไม่มีเลยเนาะ
ครับไม่มีพี่
ใช่ โอเค อันนี้ก็ต้นตะแบกนะต้น
อืมไม่ได้ใจ
น่าจะเป็นต้นตะแบกนะ
แปลก
ตะแบกก็ใช้งานได้ครับตอนนี้ก็คือทำพวกเฟอร์นิเจอร์เขาก็หาเหมือนกัน
อืม
ทำเสาต้นนี้
ครับ
น้ำปลวกมันไม่กินต้นมัน
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นไผ่
อันนี้ไผ่กินดิบ
ไผ่กินดิบ
ใช่ครับ
น้ำผึ้งอะไรนะ
เพชรบงหวานอ่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อันนี้ก็ไผ่ลวก
ครับไผ่รวก โอเคนะครับดูครับ ดูสวนลูกค้านะครับไปดูเทียบกับของเสี่ยศักดิ์ในปีกว่านะครับต่างกันเยอะเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้ยังขาดน้ำอยู่
ขาดน้ำ
ครับ ดำเนินการก็คือต่อไปก็ น้ำคือปัจจัยหลักนะครับ ไม่มีน้ำก็ทำเกษตรเดี้ยงตั้งแต่คิดแล้ว <laughs>
บาดาลเจาะแล้วที
ไหน
บาดาลผมเจาะแล้วแต่
อ๋อมีบาดาลแล้ว
ใช่ต้องหาโซลาร์เซลล์
ได้กี่คิวครับ
นะ
ได้กี่คิว
ลงไปประมาณ55ครับต้องหา
อ๋อตัวนี้ดึงขึ้นได้ใช่ไหม
โอ้ยไม่ขึ้นยากพี่
ไม่ยากเอามันขึ้นยากมันต้อง submerse ครับ
ใช่ขึ้นยากใช่ submerse อย่างเดียว
ครับ submerse ก็ไม่แพงนะเนี่ยนะ
ครับผม
อยู่รวมๆแล้วก็ประมาณ 22,000 ทั้งแผงทั้งชุด
ติดตั้งเองใช่ไหม
ติดตั้งเอง
อ๋อ
ของเฮนโร
เห็นอ๋อเคนเดโร
อึดอยู่เฮนโร
แล้วไอ้อะไรนะ โจได
สูสีกันแต่ว่าเขาว่าเฮนโรมันไม่ค่อยจุกจิก
วิธีการ อ๋อ
จุกจิกน้อยกว่าอีก
น้อยกว่าโจได
แต่สูสีแหละของราคาแต่โจไดน่าจะแพงกว่านิดนึง
ครับ อ๋อ
โจไดก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันกี่คิวกันนั่นแหละ
อืม
ตอนที่เขาเจาะ เขาว่าได้กี่คิว
อืม เอาได้ยังกี่ปรับล่ะน้ำ ตึกอีกบันมันคิวบันปรับ
นี่ กินมันเยอะหรือคิว
ไม่คิวแล้วพ่อจะหยอดอันนี้ไปได้ยังไงยอด submerse ไปได้ยังไง
อืม
มันต้องรู้ว่ากี่คิวมันถึงจะเอา submerse กี่วัตต์ลงมันถึงจะดึงน้ำพอดีกับน้ำบางทีเราเอามาแรงกันไปมันก็จะแห้ง
อ๋อไม่ จะแห้งอยู่
ถ้าเอาช้ากันไปเสียดายอีก
อ่า
ถ้าเอาวัตต์น้อย
อืม
เสียดายน้ำที่ดึงขึ้นมาแต่ละนี่
ก็ไม่รู้ตรงนั้นอีก
แต่เวีย ความลึกเวีย
รู้แต่ความลึก
ประมาณ54 เมตร
อืม
โอเคครับสำหรับเช้านี้ไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่จบ
54 เมตร
แต่ก็เดี๋ยวจะประเมินดูอีกทีนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ